ดูดู น่าสัตว์เนาะ
โยโยโยตัวเรียบ
ถ่ายแล้วครับ หว่านปุ๋ยนะครับ หลังจากที่ หว่านข้าวมาแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่งนะ ที่จริงปุ๋ยนี้เราต้องหว่านเลยนะแต่ว่า พอดี ขายดี ปุ๋ยหมดสต็อกนะปุ๋ยเพิ่งมา <coughs> เราส่งลูกค้าก่อน <coughs> แล้วก็ประกอบกับน้ำท่วมนะตรงนี้ เรียกว่านาตีนบ้านนะน้ำมันจะมาจาก ในหมู่บ้านนะครับตาม แล้วก็ตรงนี้ก็จะรับน้ำเต็มๆนะ น้ำก็ท่วม นะครับเราก็เลยเพิ่งมาหว่าน ข้าว ประมาณสองอาทิตย์อาทิตย์กว่าๆนะ ก็ ปุ๋ยของเรานะครับ ข้อดีก็คือ หว่านได้เลยนะครับไม่ต้องรอน้ำไม่ต้องมีน้ำก็ได้นะครับเพราะว่า ปุ๋ยของเรา เป็นปุ๋ยสูตรเย็นนะครับ <coughs> ที่มีแร่ธาตุ นะครับมากกว่ายี่สิบ ชนิดนะครับ ซึ่งคุณสมบัติของแต่ละอันนะ ก็ ดี มีประโยชน์ทั้งนั้นเลย นะครับ เรายัง อ่า เรียกว่า นำศาสตร์พระราชามาใช้นะครับมีส่วนผสมของปูนมานนะ ไตโคเดอร์มานะครับ แล้วก็กรดฟูวิกนะครับ จุลินทรีย์ตัวเป็นนะครับ ฮิวมิกฮิวมัสนะครับ ก็ ทำให้พืชของเรานะครับ ได้รับ <coughs> ธาตุอาหารที่ครบถ้วนนะพี่น้องนะ ตัวนี้นะครับ ประมาณหนึ่งไร่โอ้หนึ่งไร่ขอโทษทีหนึ่งงานนะครับ ปกติก็เราจะหว่านนะครับในอัตราส่วนหนึ่งไร่ต่อหนึ่งกระสอบนะครับ ตัวนี้เราคุปูนน้อยนะครับก็จะหว่านสักประมาณ สี่ครุนะครับ ดู ร่องรอยนะครับการ ถูก น้ำจาก ในบ้านมานะครับเพราะตรงนี้เป็นท่อนะครับ น้ำจะไหลแรงมากเลย เสียหายไปเล็กน้อยนะ นะครับ ก็ท่านใดที่สนใจนะ อยากใช้อยากลองใช้ ปุ๋ยออร์แกนิกนะครับเป็นนวัตกรรมใหม่ ที่บริษัทเรา ผลิตขึ้นมานะครับปีนี้เป็นปีที่ห้านะครับ ก็ ถ้าอยู่ในเขตอำเภอปราสาทก็ติดต่อ สอสำราญดีได้นะครับ ทัก เขาเรียกว่า ทักเพจ ทัก แชทมาเลยนะครับในเพจสอสำราญดีนะครับ หรือ มาหาเราได้เลยนะครับที่ห้องเช่า สำราญดีห้องเช่านะครับ อยู่เส้น โรงเรียนบ้านตะโสมา หนองกังเอ็นนะครับชลประทานนะครับสุวรรณภานะครับ ครับ สำหรับนี้คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ ติดตามผู้ นะครับ ขอบคุณมากครับ